อ่าแบบนั้นเหรอครับจะตี้ยงลงดวงตาเฮ็ดนายอยู่หนึ่งเอามือข้างนึงนบไว้นบใบข้างนึงนะนบใบมาเน่เยกข้างนั้นยกแบบนี้เออโหเนยกป็นนี้ได้เตียงสิหล่ะๆเอ้ยเป็นหนุ่มผู้ชายเนาะ เนื่อคุณยิงมันเดือมันมองมันอยากขามาไก่อะเขาก็ได้ด้เขามาใไก่เนะ่ยออยอะนั่นคือใจบอลกันะเะหน่อยนีบงบางคือเข้าต่องบึงคือกันว่ามันจำเปลนบอกันขันแม่นบาอยูงสิแม่นบอกแม่มันเอาคู่นึงบานี้อมันก็ไปตัดหย่าแม่นบอกมันเลนนี่จร่งเขาให้อ่ะ เดือดอาปูขอยเขามาไกลจ้ะชื้นรดเนี่ยเอ้าเออเบกเบกเจาธุสาทุโมกับลงจ่าู้าจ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 สานแาจ้าา้าจ้าจ้าาา้าา้าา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 ้าาาาา้าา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 ้าา้า ปัญญาปัญญาบ่หลายเสร็มเส้นบารมีมีเพิ่นว่าเส้นบารมีครับเสื้ออยู่บารมีดีดีถึงแม่ดูเด้อครับเพิ่นแม่ครับารมีเพิ่นดีเด้อบารมีเพิ่นดีเส้ำเสร็มบาลามีเพราะว่าหมอนึงมันมาขอปฏิบัติถ้ำอยู่ดีบอกรวมทําอะไรผมสักลายมือเฮ้ยเข้าสักอีกแบบต่อไร้เมื่เนอยต้องลายมือสักแดงจ้อยจุดๆก็บอก หมดก่อนมันจะมีล้มพอปัญญาล้มพอปัญญาคนเป็นคนทั้งนู้นทั้งนั่นล่าทั้งไอ้รอโขงเขาเรียกโขงเกียวโขงเขียวให้เสตินทอดนี่มันมาจังกังนะครับเออเพิ่นสาวัดอยู่นี่บัน่นทีเอาสีไม่จี๋เขียนเป็นว่าต่อเส้นวาสนาเออเส้นวาสนาขึ้นปีปีเด้อเด้อเด้อท้องคาถาปีปีปีแอมว่าเดี๋ยวนี้เข้าประเทศ เดี๋ยวนี่เขาเอาสีแดงสักเลยซักไปง่่เลยอ่าซักซักต่อเส้นลายมืออีหลีฟาดมันเจ็บแฉดเลยซักมือนี่เก็บตรงว่างซี่เห็นบ่เป็นการรับอารมณ์สองชั้นบางคนปัญญาดีแต่เสร็จรับอารมณ์บม่ได้มันมีมันมีอยู่สามเส้นเส้นชีวิตเส้นปัญญาเส้นสมองตัวเราเส้นสมองมันนี่มันเกิด ของนโม,โมเห็นบรรยากาศนะครับกินกินน้ำพจะกินน,น้ำน,นอนสะเลยไม่ไมาใส่เ,เอาอ่บัเหเพื่อนนี่